ว่าจะมาดู ของยาวดี อันนี้ยังไม่เยอะ
อันนี้มะปรางหวานนะคะ นี่สองร้อยห้าสิบพี่มะปรางแล้วก็มีร้อยห้าสิบลูกเล็กค่ะพี่
อันนี้สองร้อยห้าสิบอันนี้สามร้อย
กินก็กินลูกใหญ่เนอะ
<laughs> คุ้มกว่า
โอ้สามร้อยใหญ่
สามร้อยใหญ่มากเลยอ่ะ
อ่าใหญ่ใหญ่กว่าเมื่อกี้ แต่แต่มันไม่เหี่ยวใช่ไหม
แต่ว่าช่อช่อไม่ไม่เหี่ยวไม่เหี่ยวตึงเลย
ถ้านั้นเลยจะช่อไหน
แต่แต่ช่อนึงมันมันก็โลโลโลกว่าอยู่แล้ว
เอา เอาช่างแล้ว
อ่าก็ท่อน่าจะเท่ากันนั่นแหละ
เออต้องชั่งอยู่แล้วแหละ
ไม่ช่างเลย
วันนี้อันนี้ใหญ่มาก
เออเรารู้จักเรา
หวานหวานไหมครับ
หวาน
หวานดีค่ะ
มีมีให้ชิมไม่มีเออชิม
นี่ค่ะนี่ค่ะผักชี
ไม่ค่ะไม่อยากบอก
อันนี้เหลืองละ
กลัวเขารังเกียจ
เพราะว่าสามแม่ค้าต้องหวานต้องดีเนาะยายเนาะ
อ่า เราไม่อยากบอกไงเพราะว่ากลัวเขารังเกียจ
อันนี้ที่แขวนนะ
อันนี้สามร้อยห้าสิบมันใหญ่
อ๋อสามร้อยห้าสิบ
จะโม่เลย
อืม
ถ้ามะปรางจะออกหวานเลยพี่
อ๋อ
มะยงชิดจะออกสองรสชาติเปรี้ยวกับหวาน
เออใช่ใช่ถ้ามะยงชิด
แต่เมื่อกี้หวานกว่า
อืมอันนี้จะอมอมเปรี้ยวนะ
อันนี้อมเปรี้ยว
โอ้ได้แก่นี่ไปห้องเลย
อันนี้มะปรางพี่ลองชิมมะปราง
ซื้อกับลูกจะมากินเด้อ
อ๋อ
ต้องหุงเอาไว้ตลอด
มะปรางจะออกหวาน
เอาไว้ขาดเลย
ถ้าชอบอมหวานก็มะปราง
อืม
ถ้าอมเปรี้ยวมันก็นะ
หวาน หวาน
อันนี้หวานไงมะปราง
หวานเลย
แต่
หวาน
อันนี้หวาน
แต่
เลย
นี่กินแนะนำให้กินมะยมดีกว่า
แต่เนื้อเนื้อมันจะเยอะกว่ามะยม
อืม
มะยงชิดเนื้อเยอะกว่า
ถ้าหวานมันจะหวานเลยมันก็ไม่อร่อย
หวาน หวานแบบหวานนั่นเลยอ่ะ
เออหวานสนิทเลย
อืม
เออหวานแบบหวานนะค่ะ
ถ้ามะยมมันจะมีรสเปรี้ยวเลย นี่กินแบบนั้นมันจะฟางค่อยกิน
ใช่ใช่ อันนี้จัมโม่สามร้อย
ค่ะสามร้อยยี่สิบบาท
หรือให้แค่ไปสามร้อยไป
ได้ได้ได้
<laughs> มีคนลดให้สามร้อย
เห็นไหม
ครับ
น่ารักมากเลยคุณยาย
อุตส่าห์มาตั้งใจ มีมีมีวิธีเลือกไหมครับ
เลือกเลยจะชอบ
เอาเอาแบบไหนถึงถึงหวานกว่ากันอะไรเงี้ย
เลือกแดง
เอาเก็บไว้ก็ได้พี่ นี่กินได้เลย นี่เก็บไว้ได้นาน
ๆอ๋อ
ไม่เสียนะพี่
ของโลกของ
ขอครึ่งโลคือมันสดสด
ถ้า ถ้ายังอย่างเงี้ยมีเขียวๆคือยังไม่สุกเท่าไหร่ใช่ไหม
ยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่
มันเก็บว่านี่ไง
อ๋อ
เก็บเมื่อวาน
คือเราสามารถกินได้เรื่อยๆ
อืม
ค่ะ
อร่อยจริง
แต่ว่าถ้าแดงก็คือพอมันงอมแล้วมันจะแบบนิ่มใช่ไหม
นิ่มนิ่มเลย
อันนี้รับคนละครึ่งด้วยใช่ไหมครับ
อยากได้แบบไหนแบบไม่ไม่คน
ไม่ค่ะ
อ๋อไม่เหรอ
คนละครึ่งมันแล้วแล้วแต่ป้าย
อืม
เพราะว่าทำไม่เป็นค่ะ
เออใช่
<laughs>
ไม่ได้
มันต้องใช้โมบาย
ยายเนี่ยทำไม่เป็นหรอก
เข้าใจ
ยายมีแบบนี้เลย
แบบตัวโตๆเหมือนซื้อให้ย่าเหมือนกันตัวโตๆกันแล้วค่อยศึกษาจริง
เออ โอเค
นอกจากนั่น
อ่ะเลือกเลือก
คนแก่ไม่ค่อยรู้หรอก
เอาไหม
เอา
สามร้อยนะเราได้ค่ะ
อันนี้อันนี้ก็เท่ากันใช่ไหมครับ
ค่ะ
เห็นมันมันเหลืองเหลืองกว่า
เท่ากัน
แต่ว่ามันช่อเล็กช่อใหญ่เราต้องชั่งไงสามร้อย
ต้องชั่งค่ะ
อ๋อไม่ไม่
ต้องชั่ง
ค่ะ
อันนี้ไม่ไม่ได้จัดช่อช่อละโลใช่ไหมไม่ไม่ได้จัด
ไม่ใช่ว่า
ไม่ไม่กล้าชั่ง
ไม่ไม่
อ๋อ
ไว้กลัวลูกค้า
ไม่
ไม่ทำหรอก
นึกว่าช่อละโล
ใช่ ชอบ เลือกชอบแบบไหน
จริงๆอยากได้มาโลเดียวอ่ะ <laughs> ไม่รู้กี่ลูก
โลหายาก
อันนี้อันนี้สองร้อยห้าสิบเหรอ
ค่ะแต่มันจะงอมหน่อย
เราจะงอมเออจะนิ่มๆเลย
นิ่ม
โทษครับมาช่อหนึ่งประมาณกี่โลครับเนี่ย
ต้องตั้งกิโลเลยค่ะ
ประมาณโล
ไม่ได้กะ
โลโลครึ่งได้ไหม
โลครึ่งได้
สามร้อยก็สามร้อยกว่าแล้วเนาะอ่ะลองลองชั่งดูอ่ะราคามันเท่าไหร่
ค่ะ
ช่อช่อที่มันไม่ไม่ไม่ใหญ่มากอ่ะ
ไอ้อันนี้เออไม่ใหญ่มากใช่ไหม
ตอนนี้นะ
ตัวนี้ค่ะ ตัวใหญ่ กาไม่ถูก
ครับโอ้
โอ้โลครึ่ง
พอดี
โลครึ่งแล้วอ่ะโลครึ่ง
แล้ว
โลครึ่ง
โลครึ่งละ
ก็สามร้อยบวก
สี่ร้อยแปดสิบ
บวกร้อย
อ่ะสี่ร้อย
สี่ร้อยแปดสิบค่ะพี่
โอ้
เห็นไหมเกือบห้าร้อยช่อ
เกือบห้าร้อย
โลสามร้อย
เออ
โลครึ่งก็สี่ร้อย
อะไรที่ไอ้นั่นร่วงๆนี่คืออะไรอะมะปรางใช่ไหม
มะเหมือนกันค่ะมะยงชิดค่ะพี่
อ่าลูกร่วงคือมันมันจะนิ่มๆนิดนึง
โลโลโลเท่าไหร่
มันไม่นิ่มนะคะเพิ่งเก็บมาใหม่
ใหม่
เอาเหรอ
ของตัวนี้น่ะ
อันนั้นโลโลเท่า
แล้วอ่ะเออ
ๆโลละสามร้อยเหมือนกัน
ในโฟมมัน
เอาสามร้อยเหมือนกัน
ก็จะนิ่มหน่อยนึงในถ้วยนะถ้าในถาดในของตัวนี้
ค่ะ
อ๋อ
ถ้าราคาเท่ากันก็เอาแบบนู้น
ไม่
นี่นะ
ถ้าถ้านั้นก็เลือกเลือกแบบนั้นเป็นครบโลก็ได้สามร้อยไง
อ๋อเราอยากได้แค่โลเดียว
อะไรก็ก็เอาแบบ
ช่วย
อ๋อ
นี้แบบนี้ไง
หนูไปเถอะหนูขายของไม่ได้
โอเคครับอันงั้นงั้นเอาแบบนี้แบบนี้สา
เอาแบบนี้อ่ะ
ล่ะ
เพราะ
ร้านเขาคนคนละครึ่งก็มีเนาะแต่ว่า
ค่ะ
ไม่มีอ่ะยายทำไม่เป็น
ยายทำให้เป็น
ค่ะ
น้องคุณเหรอ
ยายรุ่นใหม่ได้ทำไม่เป็น
อืม <laughs>
ย่านี่สาม มันโลมันก็ไม่ถึงอีกหนูคิดตั้งสามร้อยยี่สิบ
เขาก็จะโลครึ่งเหมือนกัน
เขาเขาให้
โลนึงก็สามร้อยแล้วครึ่งโลก็ร้อยห้าสิบ
ร้อยแปด
ตกใจไง ตกใจ
เอาเอาแบบไหนคะพี่ เอาแบบนี้
อ๋อร้อยยี่สิบ ทำทำเองเหรอครับ
รับเข้ามา
อ๋อเราเข้ามา
จ้ะ
มันคืออะไรกระบอก ยาสูบเหรอ
เป็นบ้องก็คือทำแบบไปแขวนโชว์เฉยๆอะค่ะ แต่มันก็
อ๋อแผ่นโชว์
ทำไม่ได้ ไม่ได้
อืม
ทำเหมือนเฉย
แบบนี้สี่ร้อยสิบ
แบบ
สี่สี่ร้อยสิบคือมีมีน้ำอะไรด้วยปะ
ๆก็ เราต่อไว้เสร็จเรียบร้อยเลย
อ๋อมีชุดเป็นชุดเลยเนาะ
อ่า จ้า
สามร้อยสิบก็มี นี่ผมรับไปขายต่อได้ไหมเนี่ย
รับไป